เอารถขุดลงเทเลอร์กันนะฮะย้ายมาจากหน้างานตักขยะแล้วนะ ย้ายมาตักดินคือเก่า เวลาลงเทเลอร์ เทคนิคง่ายๆขอควรระวังก็คือ <laughs> การระมัดระวังดีที่สุดครับอย่าประมาทเด็ดขาด เออแล้วก็ค่อยวางลงนะฮะอย่าวางแรง ค่อยๆวางเร่งเครื่องเบาๆนะฮะ อืด แล้วเวลาหมุนกลับก็พยายามเอาแขนมาใกล้ๆตัวนะอย่าเอาห่าง เอาแขนห่างเนี่ยมันจะถ่วงน้ำหนักนะฮะ รถมันจะกระดก ต้องเอามาใกล้ๆตัวรถเนี่ยนะ เวลาวางก็ กดวางเบาๆนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวมีท่อน้ำดิบมันเอาอะไรวะเนี่ย เวลากดวางก็พยายามวางใกล้ๆตัวรถบรรทุกที่สุดนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราวางห่างเนี่ยมันจะ ทำให้ แมคโครเสียศูนย์ได้นะครับ มันจะเอียงตะแคงข้างนะ เหมือนเรายกอะนะเรายกถ้าเกิดเราวางห่างๆวางไม่ตรงเงี้ยเนี่ยวางอย่างเงี้ยมันจะทำให้แมคโครเสียศูนย์ แล้วมันก็จะ ตะแคง อ่ะลงเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็เดินไปที่บ่อนะ ตักดิน อันนี้แดด แดดดีแล้วนะ ฝนไม่ตกแล้ว <laughs> แรงแล้ว ผมคิดว่าน่าจะแรงยาวแล้วนะนับจากวันนี้ไป วันนี้วันที่ยี่สิบสอง เวลาเราเดินก็ใช้เป็น ตัวล้อนำเดินไปนำหน้านะ เราจะได้เดินสบายๆเราไม่ต้องดึง ใช้เท้าเหยียบเอาเงี้ย สบายๆ แล้วเวลาเดินลักษณะแบบนี้คือเอาเรานำไปข้างหน้านี่มันไม่กินมันไม่กินโซ่นะ ถ้าเกิดเราเอา carrier ไปไอเอา เอาเฟืองประเก็ตนำหน้าเนี่ยมันจะกินโซ่ กินโซ่เพราะมันดึงไงอย่างนี้มันดัน มันเกาะจากข้างล่างแล้วก็ดันไปข้างหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้ โซ่ไม่สึกหรอนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ